เอาล้างให้เอี่ยม ไหน ช่างอีกสองคนไปไหน
ปุ๋ย
หว่านปุ๋ยโอ้ยมันหมดหน้าหว่านปุ๋ยแล้ว หว่านปุ๋ยอะไรช่วงนี้ แถวสกลเขาเกี่ยวเกือบเสร็จแล้ว ก็นี่ครับก็สวัสดีครับ เพิ่งมาจากทำงานครับมาจะ มาแล้วก็รีวิวให้เพื่อนดูก่อนครับ เกียร์ครับปาเจโร่ครับก่อนนำไปใช้ก็ ทำความสะอาดก่อนครับ อัดฉีดครับอัดฉีด เอาให้เอี่ยมเลย เอาข้าวน้ำมันออกให้หมดครับ เกียร์สองตัวนี้ก็เสื้อเหล็กครับ เสื้อเหล็กก็ถอดตรง ฝาข้างมันก็ติดเกียร์ฝาก ปั่นดำได้เลยครับไม่ต้องแปลงอ่ะ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรด้วย ใส่คันไหนนี่ นี่บอก ไอ้คันนี้เอาล้อนี้ไปใส่ทั้งตับเลยเหรอ เอาล้อไอ้นี่ไปใส่ทั้งตับเลยเหรอ
อันนี้
นั่นแหละเอาใส่ทั้งแหนบเงี้ยเลยเหรอ
ไปข้างไหน ไปข้าง
มันขนอะไรมาเนี่ยมันใส่ขนอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่า
ช่างกำลังขัดเหล็กเยอะ ตัวนี้ก็ขึ้น กระบะเรียบร้อยครับขึ้นโครงเหล็กไว้เรียบร้อยครับ โอ้เชสซีใหญ่ครับก็ติดตั้งเพลาลอยเรียบร้อยเหมือนกันครับเนี่ย อันนี้เป็นเพลาลอย โอ้โห อันนี้เป็นเชสซีของสตราด้าขึ้น เสาไว้แล้ว โอ้วันนี้ครับช่างสีมาเชื่อมนะ สีเชื่อมเหล็กแล้ววันนี้ แต่น้ำยาอะไรน้ำยาล้างห้องน้ำ
เป็ด
โอ้เป็ด อ๋อไม่ส่งเป็ดนะฮะเป็ดไม่ได้จ่ายสปอนเซอร์
ถ้าเป็ดตายก็จะส่องอยู่บอกนั่นไง
เอาพ่นไปมันเป็นฟองๆเลยนะ
ไม่ฟองจัดอย่างเดียว โอโม่โอโม่เลยสปอนเซอร์ว่าโอโม่
ฉีดยังไงเนี่ย
เดี๋ยวมาก่อน
เอาทำไมไม่ออก
ถือไปนะ
เอา
มาก่อนมาก่อน
เอาใส่ผงซักฟอกด้วยฮะใส่เป็ดด้วย เอี่ยมอัดเอี่ยม เคสซีก็เหมือนกันครับล้างอย่างนี้แหละ นี่แล้วก็ฉีด นี่ใส่ผงซักฟอกแล้วก็ฉีดเป็ดแล้วมันจะเป็นฟอง มันกัดน้ำมัน เอาคันนี้ก็ใส่เพลาลอยไปแล้ว หรือถอดเอาแต่เพลา
ข้างในแน่วูเขียนไว้ข้างในแน่วู
รอให้มันกัดก่อน เห็นไหม เดี๋ยวรอให้มันกัดสักครู่ น้ำยามกัดสักคราบสักครู่หนึ่ง นี่ครับ ก็ ฉีดน้ำยาฉีด โรยผงซักฟอก ไว้สักครู่ก็ให้น้ำยามันกัดพวก ในคราบน้ำมันอะไรหมดก็ฉีดน้ำออก แล้วก็เช็ดสีก็ทุกตัวเหมือนกันเลย ไอ้ที่เหลือนั่นก็เดี๋ยวจะ เช็ดสีที่เหลือก็เดี๋ยวจะล้างมาอัดฉีดแบบนี้ ล้างออก โอ้โหเอี่ยมเลย หมดเลยทีนี้ โอ้สะอาดเลยสะอาดเลย โอ้แสงเสมกัดอะไรเนาะ ก็เนี่ยเกียร์สองตัวนี้เอามาวางคันนี้ คันนี้กับคันนั้นเนี่ย คันก็ตัวนี้ก็ทำแท่นเกียร์ไว้แล้ว คันนั้นยังไม่ได้ทำนะ โอ้โหตัวนี้ครับเพลาลอยอ่ะ เพลาลอยเพลาลอย โอ้ นี่ใส่ยางไม่เอี่ยมกระทะไม่เอี่ยมฮะเบิกมาใหม่เลยฮะ ตัวเก่าไม่เอาครับ กระทะเก่าส่วนมากจะเป็นที่รองแบบนี้ นี่ เอาไปทำที่รองอะกระทะเก่าไม่เอาอะเอาใหม่เลย เบิกมาใหม่เลย นี่มั่นใจได้เลยครับลูกค้า ก็นี่ในอู่ก็ งานเพียบเลย กำลังเร่งมือกันอยู่ครับ ช่างสีก็พอทำสีเสร็จก็ มาเชื่อมเหล็กต่อ พอล้างเสร็จก็ให้มันแห้งก็จะเอามาติดตั้งตัวนี้ ก็ นั่ง ใกล้จะเสร็จแล้วก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ